ธีการจัดการสิวอักเสบให้หายภายใน สาม วัน แล้วถ้าอยากให้สิวหายเร็วเนี่ยต้องบีบแล้วก็เค้นหนองออกมาให้หมดเนี่ยมัน work จริงไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรทำสวัสดีครับทุกคนเคยเป็นกันไหมเวลาจะมีอีเวนต์สำคัญทีไรเนี่ยสิวอักเสบเจ้ากรรมมันชอบขึ้นแล้วจริงๆแล้วสิวอักเสบพวกนี้เนี่ยควรจะทำยังไงให้มันหายเร็วที่สุดใช่กดและบีบเค้นหนองออกมาให้หมดหรือเปล่ามัน work จริงไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรทำวันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครฟังจนจบคลิปรับประกันได้ว่าจะรู้วิธีการจัดการสิวอักเสบให้หายภายใน สาม วันแต่ก่อนจะไปรู้วิธีการจัดการสิวอักเสบเนี่ยอยากให้ทุกคนรู้จักสิวกันก่อนนะครับจริงๆแล้วสิวที่เราเห็นเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองชนิดหนึ่งเลยคือสิวอุดตันแบ่งย่อยเป็นสิวอุดตันหัวเปิดหรือว่าสิวหัวดำกับสิวอุดตันหัวปิดหรือว่าสิวหัวขาวกับกลุ่มที่สองก็คือสิวอักเสบที่เราจะคุยกันในวันนี้แบ่งออกเป็นสิวอักเสบตุ่มแดงตุ่มหนองแล้วก็สิวหัวช้างที่อาจจะช้ำเลือดช้ำหนองแล้วถ้าอยากให้สิวหายเร็วเนี่ยต้องบีบแล้วก็เค้นหนองออกมาให้หมดเนี่ยจริงๆแล้วมันดีต่อผิวไหมคำตอบก็คือไม่ควรทำเลยนะครับการที่เราเป็นสิวอักเสบอยู่แล้วเนี่ยเราไปบีบแล้วยิ่งไปเค้นเนี่ยจะยิ่งทำให้สิวมันยิ่งอักเสบพออักเสบมากขึ้นจะทำให้กลายเป็นรอยดำแล้วก็รอยแดงมากขึ้นทิ้งรอยไว้นานขึ้นรวมถึงเพิ่มโอกาสในการเป็นหลุมสิวซึ่งหลุมสิวเนี่ยทุกคนรู้เลยว่าถ้าเกิดเป็นแล้วเนี่ยรักษาไม่หายนะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบบีบสิวเนี่ยหยุดเลยนะ คราวนี้มาถึงวิธีการจัดการสิวแบบเร่งด่วน สี่ ขั้นตอนให้สิวอักเสบหายภายใน สาม วันหนึ่งเลยคือใช้ยาแต้มฆ่าเชื้อสิวอย่างเช่นคลินดาไมซินวิธีการนะครับก็คือใช้แต้มเฉพาะสิวอักเสบวันละสองครั้งเช้าเย็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือการเอามาทาแทนโทนเนอร์ทาทั่วหน้าหรือว่าการเอามาแต้มสิวอุดตันเพราะทั้งสองอย่างเนี่ยนอกจากจะไม่ช่วยอะไรแล้วยังเพิ่มโอกาสที่จะอาจจะทำให้เกิดเชื้อดื้อยาอีกด้วย สองเลยคือหลังจากแต้มยาทาฆ่าเชื้อสิวซึ่งมันจะเป็นน้ำแล้วเนี่ยให้แต้มต่อด้วยพวกเจลแต้มลดการอักเสบอย่างเช่น benzoyl peroxide มีหลายยี่ห้อเลยนะครับอย่างเช่นยี่ห้อเบนแซคหลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วเดอร์มาแคลร์ บี พี Aqua หรือว่า เอนโซซิตใครที่ยังไม่เคยใช้ benzoyl peroxide หรือว่า บี พี เนี่ยแนะนำให้ใช้ขนาดต่ำสุดคือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วิธีการใช้ง่ายๆเลยครับใช้วันละสองครั้งเช้าเย็นทาทั่วหน้าก่อนล้างหน้าทิ้งไว้ ห้าถึงสิบห้า นาทีแล้วค่อยล้างออกถ้าเกิดล้างหน้าเสร็จแล้วยังมีสิวอักเสบอยู่ในตอนเช้าเนี่ยเราสามารถเอามาแต้มสิวอักเสบเฉพาะจุดได้โดยให้เรียงตามลำดับเนื้อนะครับอย่างเช่นยาทาฆ่าเชื้อสิวคลินดาไมซินเนี่ยมันจะเป็นเนื้อน้ำแต่ว่า บี พี เนี่ยมันจะเป็นเนื้อเจลเพราะฉะนั้นให้ทาคลินดาเอ็มก่อนแล้วค่อยแต้มสิวอักเสบด้วย บี พี ต่อแล้วก็ตาม step เดิมต่อเลยครับมอยเจอไรเซอร์กันแดดแล้วค่อยแต่งหน้า ขั้นตอนที่สามเนี่ยเป็น item ที่ถ้าเกิดใช้เป็นเนี่ยเป็น item ที่ดีมากๆ item หนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือแผ่นแปะสิวแผ่นแปะสิวเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นวัสดุที่เรียกว่า hydrocolloid dressing เป็นวัสดุที่เราใช้ทำแผลที่มีราคาสูงกว่าพวกผ้าก๊อซหรือว่าพลาสเตอร์ปิดแผลเป็นเพราะตัว hydrocolloid dressing เนี่ยโดยธรรมชาติแล้วมันสามารถดูดซับน้ำเหลืองน้ำหนองหรือว่าเลือดจากแผลเนี่ยออกมาไว้กับตัวได้ดี จึงเหมาะกับแผลที่มีเลือดหรือว่าน้ำเหลืองซึมออกมาตลอดเวลา hydrocolloid dressing เนี่ยจะช่วยคงสมดุลของแผลไม่ให้แผลมันแฉะจนเกินไป ด้วยจุดเด่นข้อนี้เนี่ยจึงมีคนเอา hydrocolloid dressing เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับสิวอักเสบอย่างเช่นตุ่มแดงตุ่มหนองหรือว่าสิวหัวช้าง เพราะมันช่วยดูดน้ำหนองจากสิวได้ดี ช่วยสิวแห้งและหายเร็วขึ้นแผ่นแปะสิวเนี่ยหลายคนอาจจะมีภาพจำนะครับว่ามันจะต้องเป็นแผ่นใหญ่ๆหนาๆ เวลาใช้เนี่ยมันจะเห็นชัดมากจนคนชอบทัก ซึ่งอาจจะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ จะเอาเครื่องสำอางมาแปะมันก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แถมยังหลุดง่ายอีกด้วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแผ่นแปะสิวหลายๆยี่ห้อพัฒนาไปมากแล้วนะครับ ทั้งสีให้เป็นสีใสแผ่นบางลง สามารถใช้เครื่องสำอางทาทับได้ และยังติดผิวได้ดี อย่างแผ่นแปะสิว สาม เอ็ม Next Care Absorbing Patch ตัวนี้เนี่ยดูดซับหนองได้ดีตัวแผ่นแปะใสบางไม่มีสี และด้วยลักษณะเป็นรูป dome shape ทำให้ติดแน่นไม่หลุดง่าย แต่งหน้าทับได้ แถมยังผลิตจากโรงงาน สาม เอ็ม ที่ได้รับมาตรฐานที่ประเทศเกาหลีใต้ สำหรับวิธีใช้เนี่ยง่ายๆเลยก็คือให้ล้างทำความสะอาดหน้าก่อน และเช็ดซับผิวให้แห้งสนิทแล้วจึงลอกแผ่น Easy Pick เจ้าแผ่น Easy Pick เนี่ยช่วยให้จับได้สะดวก แผ่นแปะสิวไม่โดนนิ้ว ลดการปนเปื้อนสิ่งสกปรกจากนิ้วเรา หากเราล้างมือไม่สะอาด และยังมั่นใจได้ว่าแปะถูกฝั่งจริงๆเมื่อดึงลอกแผ่น Easy Pick ออกมาแล้วเนี่ยให้ปิดบริเวณหัวสิวอักเสบพวกตุ่มหนอง ดึงแผ่น Easy Pick ออก แล้วกดโดยรอบเบาๆให้แผ่นซับสิวแนบกับผิว สำหรับคนที่ใช้แผ่นแปะสิวพวกนี้จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดแผ่นแปะสิวมันเปลี่ยนเป็นสีขาวเนี่ยให้ดึงแผ่นเก่าออก แล้วแปะแผ่นใหม่กลับเข้าไป ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งที่ควรรู้ไว้เลยก็คือว่าบริเวณที่จะแปะแผ่นแปะสิวเนี่ยไม่ควรทายาสิวนะครับ เพราะว่าแผ่นแปะสิวจะเหมือนออกคลูดยาสิวทำให้เพิ่มโอกาสในการระคายเคืองผิวบริเวณนั้น แห้งแดงลอกได้ง่ายขึ้น ฟังแบบนี้เนี่ยแผ่นแปะสิวเหมือนจะใช้ได้กับเฉพาะสิวอักเสบเท่านั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยหมอมีทริคเล็กๆน้อยๆจะแนะนำ โดยเฉพาะคนที่ชอบแกะสิว ให้เอาแผ่นแปะสิวเนี่ยมาแปะสิวอุดตันด้วย จะทำให้เราแกะสิวยากขึ้น และเลิกแกะสิวในที่สุด รู้ไหมว่าบางคนเนี่ยเป็นสิวไม่หาย เพราะว่าชอบแกะหรือว่าบีบสิว กลุ่มนี้เนี่ยแค่เราใจแข็งเลิกแกะหรือว่าบีบสิวเนี่ยสิวก็จะดีขึ้นเอง ง่ายๆแบบนี้เลยนะ ใครที่เคยชอบแกะหรือว่าบีบสิวเนี่ยแล้วพอเลิกปุ๊บสิวดีขึ้นมากๆเนี่ยมาคอมเมนต์ข้างใต้ให้กำลังใจเพื่อนๆหน่อยนะ สี่ ถ้าเป็นสิวอักเสบแล้วอยากหายเร่งด่วนเนี่ยแนะนำให้มาฉีดสิวที่คลินิกนะครับ โดยปกติเราจะฉีดยาคือสเตียรอยด์เข้าไปช่วยลดการอักเสบ หลังจากฉีดเนี่ยภายใน หนึ่งถึงสาม วันสิวอักเสบจะยุบลง แต่การฉีดสิวเนี่ยมีผลข้างเคียงนะครับ อาจจะทำให้ผิวขาว ผิวบุ๋ม เป็นเพราะว่าไขมันใต้ผิวเนี่ยมันฝ่อ เพราะฉะนั้นการฉีดสิวเนี่ยควรฉีดกับผู้เชี่ยวชาญนะ เป็นไงครับ เคล็ดลับ สี่ ข้อที่ทำให้สิวอักเสบหายเร็วขึ้นง่ายๆแค่นี้เลย หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่เป็นสิวอักเสบอยู่และอยากให้สิวหายไวๆ แต่ใครถ้าเกิดเป็นสิวอักเสบทั่วหน้ามากกว่า สิบ จุดเนี่ยแนะนำให้พบหมอนะครับ เพราะว่าวิธีที่หมอบอกไปเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ หรือว่าอาจจะทำให้สิวหายช้า เพราะฉะนั้นอย่าลืมปรึกษาคุณหมอด้วยนะ สุดท้ายก่อนจากไป ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย